สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2567 ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาเซียนสกลคนสว่างค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เซียนสกลคนสว่างให้มาวันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาจากการคำนวณค่ะ คุณผู้ชม จินตนาได้เอามาฝากมาตอนคุณผู้ชม จากน้ำใจแบ่งปันของเพิ่นเนาะค่ะ ของเซียนสกลคนสว่างค่ะ แนวทางของเพิ่นมีรัฐบาลไทย มีลาวพัฒนาฮานอยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ลาวสตาร์ ลาวทีวี <coughs> มีหลายแนวทางค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจินตนานำเลือกมาแค่ฮานอยกับฮานอยมารวมกับลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม เอามาฝากให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เท่าที่ทำได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าเวลาที่เรามานั่งเขียนอยู่อะ <coughs> มันบ่มีเวลาหลายเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยได้เอามาให้เบิ่งแค่นี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม ว่าแนวทางลาวพัฒนาของเซียนสกลคนสว่างมื้อนี้จะพาคุณผู้ชมปังบ่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชม ปังกันแน่บ่ค่ะ หมานกันบ่ค่ะ ถ้าบ่หมานอย่าท้อนะคะคุณผู้ชม ยังมีโอกาสอยู่วันนี้นะคะคุณผู้ชม ก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นกันอยู่นะคะ กับลาวพัฒนาค่ะ จินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมมันหมาน ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณค่ะ เซียนสกลคนสว่างนะคะ ที่ให้แนวทางวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอให้เซียนสกลคนสว่างพาคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel ปังๆ นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ในมื้อนี้หรือว่ามื้อที่ผ่านมา แล้วก็วันต่อๆ ไป ขอให้หมาน ขอให้ปังทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้รวยๆ ค่ะ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆ นะคะ ขอให้มีแต่ความหมานเกิดขึ้นในทุกๆ มื้อที่เบิ่งนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม <coughs> แนวทางมื้อนี้ค่ะ จินตนาจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งว่าเพิ่นให้มาตัวใดแน่ จะปังบ่ ดูเบิ่งแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ เพิ่นก็ให้มา ถามว่ามั่นใจบ่ เพิ่นก็มั่นใจจากสูตรของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพอได้มาดูแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงก็บ่รู้คือกันค่ะคุณผู้ชม จะพาเข้าพาหลุด เพราะฉะนั้นถ้าเข้าก็ดีใจนำค่ะ แต่ถ้าหลุดก็ขอโทษขออภัยแทนเซียนสกลคนสว่างนำเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะว่ามันจะเข้าจะหลุดค่ะ รู้แต่ว่ามันสูตรมันมาแบบนี้มันน่าจะมานะคะ ก็เลยได้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชม จะได้มันๆ ปังๆ กันเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จินตนาเป็นกำลังใจให้จินตนานำแน่เด้อค่ะ จินตนาจะขอบคุณหลายๆ ค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ที่ ให้กำลังใจกับจินตนาดีที่สุดก็คือกำลังใจจากคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ ที่จินตนาสู้ต่อนะคะ คุณผู้ชม จนบ่สบายก็เลยเวลาพักผ่อนมันบ่พอค่ะ ก็เวลาหน่อยนะคะ ถึงไม่สบายเราก็จะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ คุณผู้ชม เพื่อจะได้ดำเนินการต่อไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ ขอให้หมาน ขอให้ปังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนสกลคนสว่างค่ะ เซียนสกลให้มาวันนี้ค่ะ เด่น 0 กับ 2 ค่ะ วิน 1 4 7 3 ค่ะ คุณผู้ชม เอา 0 กับ 2 ไปวินกันกับ 1 4 7 3 เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อย่าว่าไม่สำคัญนะคะ ตัววินเนี่ยค่ะ ตัววินนี่สำคัญเลยล่ะค่ะ ถ้าไม่มีตัววินนี้ที่ให้มานะคะ คุณผู้ชม เพิ่นจะไปจับคู่ใส่ๆ แม่นบ่คะ ก็ต้องเอาตัวเด่นตัวรูดมาจับคู่ใส่ตัววินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเรียกว่าตัววิน เอาไปวินกัน จับใส่ก็ได้ ตัวใดก็ได้จั่งซี้นะคะ คุณผู้ชม อิสระค่ะ ก็คือตัวอิสระนะคะนะ แล้วก็จับคู่ให้ตัวเด่นคู่เด่นเลย จับคู่ให้มาก็คือ 02 12 43 เอ้ย 42 ค่ะ คุณผู้ชมขออภัยค่ะ 42 แล้วก็ 72 32 ค่ะ แล้วก็ตัวรองค่ะ คุณผู้ชม 01 04 03 07 00 22 ตัวกันและกันเบิ้ลนะคะ คุณผู้ชม กันเบิ้ล วันนี้เบิ้ลจะมาไหมนะคะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนามักอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม 0 จะมาอยู่เด้อค่ะ วันนี้ค่ะ แล้วก็ 4 จะมาไหมนะคะ คุณผู้ชม ประกอบกับเบอร์ห้องค่ะ คุณผู้ชม 410 มื้อนี้จัดไปค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แนวทางคู่เด่นของเซียนสกลคนสว่างค่ะ เพิ่นให้วงกลม 02 12 42 จินตนาปากลวงไปเป็น 43 จะบ่ออก 43 ซะบ่ ขอโทษเด้อค่ะ <laughs> ขอโทษเซียนสกลนะคะ ที่ปากลวงไปจักหน่อยค่ะ ก็เลยไป 3 เนาะ คันมี 3 อีหลีบัดสิว่าเด้ล่ะค่ะนะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้คุณผู้ชมพิจารณาค่ะ แล้วก็ขอให้หมาน ขอให้ปังทุกคนค่ะ จินตนาได้ปากกานำพยาบาล ขอยืมเพิ่นมาเขียนนะคะ คุณผู้ชม มันเหงานั่งอยู่ซื่อๆ ค่ะ กะนั่งเบิ่งคนนั้นคนนี้เนาะ ก็เลยหาอะไรอิหยังเฮ็ดดีกว่านะคะ ได้มาเขียน มือสั่นจักหน่อยหนึ่ง เปไปเปมาก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาชม มาติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอให้ปัง ขอให้รวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ